โอ้ยโยและนี่ก็คือ Dynasty Hero สามก๊กเซิร์ฟเวอร์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยแมวมึน GAMER เอ้าเข้าไปดูกันเลย มาถึงแล้วนี่ก็คือ เช็คอินวันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อย เอาล่ะ เมื่อถึงอันนี้เราจะลองเซตอัตโนมัติดูนะครับ กดทางขวาเนี่ย แล้วมีเสียวเกี้ยวเห็นไหมมันจะมีคำว่าร้านอยู่ อ้าวกดเข้าไปเลยนี่ครับ มันก็จะซื้อนี่ครับ เราเลือกของตามนี้เลยนะ เป็นสิ่งที่เอ่อจะซื้อทุกวันนะครับ เราจะเซตเอ่อให้กดให้กดปุ่มเดียวเท่านั้นนะ อ่านเนี่ยเพื่อนๆดูตาม ร้านอุปกรณ์เราก็ต้องเอาหินสกัด หินสกัดทุกอันนะครับ ทั้งขั้นต่ำขั้นกลางขั้นสูง แล้วก็แถมแก่นอุปกรณ์ไปด้วย อ่ะลงต่อร้านสมบัติอันนี้อาจจะไม่ได้เอาเพราะว่าอืมของเดี๋ยวต้องใช้ครับ กดเองนะครับ อันนี้แท่นหมึกกับเอ่อตู้คลังสิบปี แล้วก็ต้องกดหินสกัดขั้นสูงมาด้วยหินสกัดนี่เป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะอ่ะกดตามนี้เลยแล้วก็ร้านอสูรเทพไม่ได้กดนะ ไม่เอานะครับ ร้านปลูกก็กดยาปลูกมาหนึ่งอันนะ ตามนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็เหลืออะไรอีกอ่ะน่าจะไม่มีแล้วเทพยุทธก็ไม่เอา ร้านค้าป่าท้อก็ไม่มีไม่เอานะครับอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมเซตอย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวเนี่ยเราเอ่อร้านขุนพลนี่เราไม่เอานะอันเนี้ยมันมีให้เซตได้นะ แต่ว่าเราไม่เอานะครับ แล้วก็ร้านศาสตราก็เหมือนกันแต่เราไม่เอานะครับอ่ะเมื่อเซตอย่างนี้แล้วเพื่อนๆกดเปิดเนี่ยมันจะซื้อให้ทีเดียวเลยนะครับ แล้วครั้งต่อไปวันต่อไปอย่างเงี้ยเพื่อนก็มากดเสียวเกี้ยวใหม่นะ มันก็จะขึ้นให้กดปุ่มเดียวนะ เอาล่ะ นี่ก็เร่งความเร็วเหมือนเดิมเลยชีวิตประจำวันนะ ภารกิจประจำวันต่างๆที่ต้องทำนะ เราก็เร่งความเร็วให้เลย ทั้งนี่ครับ level up ขึ้นแล้ว แปดสิบห้า แล้วนะนี่ครับ เพราะว่าเลเวลนั่นจำเป็นมากนะครับ ต่อการเก่งนะครับ เพราะนั้นต้องทำภารกิจนะครับ เพราะภารกิจแต่ภารกิจนี่แจก อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะเพื่อนๆ เอาล่ะ แล้วก็ครบแล้ว อุ๊ย มีคนมาขอจุฉานจินซีงั้นเหรอ เอากดเลยครับ เตรียมตัวเข้าไปเลย เอ่อ อันนี้นี่กดเตรียมตัวด้วย เดี๋ยวเมื่อคนพร้อมก็นี่ครับ มันจะเข้าสู่สุสานแล้วนะครับ ทีนี้เราไม่ใช่หัวหน้านะครับ เราเป็นเอ่อลูกน้องนะครับ เราก็เลยตามเลยครับ แล้วแต่ที่เขาจะเอ่อเดินไปเราก็กดตามแล้วเรากดจิตออกร่างได้นะเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้อุ๊ย อันนี้จะเราจะให้ดูนะครับ คนเดิน คนเดินนี่ถ้ามีคนตีอยู่เราก็ไม่ไม่ตีนะครับ มาหาสุสานว่างๆนะ แล้วก็นี่ครับ กดตรงนี้นะครับ จิตออกร่าง กดจิตออกร่างได้เลยนะครับ มันก็จะเอ่อลงสุสานให้ออโต้เลยนะเพื่อนๆ เอาล่ะ เมื่อ active เยอะแล้วนะครับ เราก็กดทองนำโชคมาต่อนะ มันก็ยังแจกอยู่เรื่อยๆ เพราะว่านี่เพื่อนๆดูตรงนี้ได้รับในขณะนี้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะ มันจะสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็จะไม่ได้แจกอีกแล้วนะเพื่อนๆ เอาล่ะ แล้วก็มาดูอาหารการแห่งยุคตีซุนเซ็กสักหน่อย อันนี้ซุนเซ็กร่างทอง เรานี่โมมาใหม่แล้วนะครับฮองตงก็น่าจะเก่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ซุนเซ็กตี เออ ยังไม่เข้าอยู่นะ เพราะว่าเรามีเสี่ยวเกี้ยวที่มีถุงทองนะ แล้วก็ข้างหน้าเรายืนค้ำหน้าด้วยฮองตง ฮองตงตีแรงมาก แล้วก็พยายามจะตีจิวยี่ต่อไปนี่ครับ skill และจิวยี่เกือบตาย แต่ยังไม่ตายสักที เดี๋ยวก็จะมีไต้เกี้ยวฮิวขึ้นมาแล้วจิวยี่เอาล่ะ แล้วเราก็ซัดมาจิวยี่ตายไปแล้ว แล้วก็เมื่อกี้นะครับตีเสี่ยวเกี้ยวดันมิดอีกนะ แต่โชคดีนะครับ เรามีเอ่อสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ตอนนี้ซูซุนเซ็กตีเสี่ยวเกี้ยวตายไปแล้วเหลือเราตัวเดียว แต่ว่าเราก็ตีนะครับ เขาก็เหลือซุนเซ็กอยู่ตัวเดียวเหมือนกัน แล้วก็ฮงตงของเราซัดเก็บเรียบไปแล้ว เอาละชนะแล้วนี่แหละ นี่คือเอ่อใน late game ฮองตงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับฮองตงนี่ตัวเดียวก็แบกได้อ่ะอำนาจสูงส่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆกดได้แต่เราขี้เกียจกดครับ มันใช้เวลานะ เอาล่ะขุนพลผู้แข็งแกร่ง อันนี้เพื่อนๆอย่าลืมทำภารกิจได้ทำภารกิจกันหรือเปล่านะ เพราะว่าแจกด้วยเห็นไหมแจกหีบแล้วก็แจกเอ่อกุญแจด้วยนะ ซึ่งของดีนะเป็นของดีเราก็จะย้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ว่าเพื่อนๆอย่าลืมทำนะ อย่าลืมทำเพราะว่าแจกของดีเหลือเกินของดีเหลือเกิน เอาล่ะเอ่อมาดูตรงไหนอีก อ่ะมากิจกรรมฮีโร่คลื่นทะเลเหมือนเดิม เช็คอินวันที่สามแจกชิ้นส่วนไม้สิบอัน แล้วก็อ่าเข้ามาดูนี่ศึกยานต่อสู้แล้วกันเอ่อเดี๋ยวเราจะลองดูตัวอื่นดีไหมก็คือตัวนี้เหรอไหนดู passive เอออ่อนแอเหรออ่อนแอเอ่อมีถูกพิษด้วยนะอ่ะก็น่าสนใจอาจจะต้องลองดูเนี่ยครับ skill โจมตีทั่วไปอะไรเงี้ยเพื่อนๆมีเวลาเพื่อนๆลองดูเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองกดแล้วก็เดี๋ยวเราเร่งความเร็วให้ดูด้วยเพราะว่าอันนั้นใช้เวลานิดนึงนะนิดนึงอ้าวตีเข้ามาเปื้อโอ้โหเอาแล้วมาถึงก็แพ้เลยว่ะ จะไหวไหมเนี่ยเตียวเซียนใช่ไหมเนี่ยโอ้โหแล้วดูเลือดกวนอูอย่างเยอะเตียวเซียนเราดูท่าจะไม่น่าไหวว่ะอ๋อยแพ้รวดเลยเฮ้ยเฮ้ยได้ลบสิบด้วยแต้มลบสิบด้วยเพื่อนๆโอ้โหแพ้แพ้รัวอย่างนี้ไม่ได้ไม่ดีนะแต้มลบด้วยนะอ่ะแต่มาเออเราก็ทำภารกิจสักหน่อยเนี่ยครับแต้มเราร้อยสามสิบแล้วอ๋อเนี่ยร้อยยี่สิบแล้วเป็นร้อยยี่สิบแล้วเนี่ยมีจัดอันดับด้วยนะเพิ่งรางวัลแต้มก็แจกไอ้ผ้าไหมใช่ไหมโอเคแจกผ้าไหมก็เอาไปแลกของได้นะซึ่งอ่ะเราก็พยายามทำอันดับให้ดีแล้วกันเดี๋ยวเราลองเลือกจูกัดเหลียงตรงนี้ดูดีไหมหรืออ่าอันนี้ละกันเตียวหุยเราเคยชนะเตียวหุยได้เยอะๆนะเอาล่ะเตียวหุยนี่ถือว่าตีได้นานอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อกี้ก็ยังแพ้อยู่แต่ก็อ่ะมาอันนี้น่าจะพอได้อยู่นะนี่ครับยืนระยะยาวเตียวหุยเป็นตัวที่ตีและฮิวอ่ะแต่ว่าเอ้ยท้ายสุดยังแพ้ว่ะนี่แพ้สองรอบแล้วนะจะแพ้อีกรอบนึงจนเชียวเหรอจะอย่างนั้นเชียวเหรอไม่ได้นะอ้า โอ้โหเอ้ยลบสิบอีกแล้ว ไม่ได้การละทีนี้ เดี๋ยวเราก็กลับมากวนอูดูอีกสักครั้งหนึ่ง แล้วก็กด skill ไปเต็มสูบเลยครับ แล้วก็สู้กันมา เอ้ย เอ้ย แพ้อีกแล้วเหรอ ทำไมมันเล่นยากจังวะ อีด่านนี้อ่ะ มาขอลองดูหน่อย เออ มันต้องอย่างงี้เซ เออ ยังชนะบ้างแล้ว อืม มา ตีต่อเลยกัน ตีต่อ ตีต่อ เออ นั่นรวดเดียวแล้วครับ สองแล้วครับ อ่า แล้วก็อัพ skill ตามที่เขาแนะนำนะ แล้วก็ใช้ไปให้หมดนะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะได้ไม่เสียเปรียบนั่นแหละ เออ ค่อยๆมีความหวังขึ้นมาหน่อย ชนะสามแล้ว ชนะสามแล้ว เอาอีกสักหน่อย เอาอีกสักหน่อย ไปผ่านด่านเลยครับ ปึ้ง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  เอาแพ้จนได้ เอายังอยู่ยังอยู่ยังมีโอกาสแก้ตัว เอาตีสักหน่อยชนะไหมเนี่ย เอ้ย แพ้อีกแล้วเลยอีกรอบเอ้ย ไม่ได้ว่ะหมดแล้ว เอ้ย ได้รับแต้ม skill ยี่สิบก็ยังดีนะเพื่อนๆ อ่ะ กดเอ่อรับภารกิจไปเลยครับ นี่ครับ ได้รับขอนไม้ด้วยนะ อ่า ในเมื่อเรามีขอนไม้แล้ว ได้เวลาล่อง นี่ครับ ล่องเรือครับ ล่องเรือตรงนี้นะ นี่ครับ เอาขอนไม้นะ เอามาใส่เลยครับ อัพเป็นเลเวลสามเรียบร้อยนะครับ เรือก็จะไปได้ไกลขึ้น แล้วก็ตรงนี้ความคืบหน้าก็ ผมคิดว่าน่าจะต้องกดนะ เพราะมีให้กด เอาล่ะ มาลงมินิเกมกันหน่อย ผมถูกโฉลกกับมินิเกมอันนี้ที่สุดแล้วนะครับ ก็เลยมาเล่นอย่างนี้ไปนะครับ เราก็เล่นความเร็วไปเลยครับ นี่ครับ ตัวติวหุยหรือเปล่าหรือโจโฉไม่รู้เนี่ย เนี่ยกดแต่หัวใจต้องหลบนะครับ แล้วก็ได้แต้มเยอะจริงๆ สองครั้งก็เต็ม สี่พัน แล้ว อ้าว กดตอบแทนได้ผ้าไหมมา นี่นี่เอง เอาล่ะ ตรงนี้มีอะไรด้วยเดินทางสำเร็จ แจก เอ่อ เล่นเลยถึง สองร้อย กิโลเมตรก็แจก โอเค โคมไฟใช่ไหม เดี๋ยวเอาไปกดได้นะ อ่ะ นี่ประมาณนี้ มากดโคมไฟสักหน่อย อุ๊ย อ๋อ อันนี้คือความสำเร็จนะ นี่แจกผ้าไหม เออ ผ้าไหม แล้วก็สะสมไป เอาล่ะ มากดโคมไฟกัน ตอนนี้มีอยู่หนึ่ง กดเปิดใช้งานไปเลยครับ ได้หีบเลือกไอเทมพัฒนาอย่างนั้นเหรอ อ๋อ ของพวกนี้นี่เอง โอเค ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ว่ามันจะมีเลื่อนขั้นอยู่ถ้ากดได้ผ้าไหมนะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เลื่อนขั้นว่ะ เอาล่ะ มาดูร้านค้านิดนึง ตอนนี้ผ้าไหมของเรา หกพันหกร้อย แล้วนะครับ ก็อีก สองพัน กว่าก็จะแลกได้ใบแปลงร่างแล้วก็น่าจะต้องเลือกนะครับ เอาล่ะ ได้เวลานะครับ ทะลวงฮองตงนะครับ บวกเก้านะครับ ตอนนี้บวกโบนัสโจมตีอีก ยี่สิบ นะ แต่ว่าตัวฮองตงเราไม่พอใช่ไหม เราก็ไปหากด แต่ว่าเราแวะกดตรงนี้หน่อยละกัน หินดิบมันเปิดพอดีนะ หินดิบเปิดพอดีก็ต้องเอาสักหน่อย แล้วก็หาหินดิบไม่เจอแล้ว มากดฮองตงเลย ฮองตงนี่กดสัก เอ่อ สามตัวไปเลย โอเคนะครับ เราดองไว้เยอะนะ อ่ะ มาหากดหินดิบต่อนะ หินดิบตรงนี้ก็ผมกดอย่างละหนึ่งไปก่อนละกัน จริงๆก็เน้น เน้นพวกหินดิบมังกรนะเพื่อนๆ อ่ะ ก็ เอ่อ กระจายกระจายไปนะเพื่อนๆ อืม ผมก็กดกระจายกระจายไป เออ นั่นแหละ แล้วก็ไหนได้เวลาสุ่มหินดิบละกัน เปิดได้เลยครับ อุ๊ย มีตัวขึ้นนั่นแหละ สีแดงว่าคมนะ อันนี้น่าจะเป็น damage พี วี พี นะ เยี่ยม มา เอ่อ เปิดต่อเลย อุ๊ย ขึ้นแดงอีกแล้ว สมานอย่างนั้นเหรอ เอ้ย โอ้โห อัตราถูกรักษาโคตรทุเรศเลย อันนี้มันกากที่สุดแล้วเนี่ย อัตราถุงรักษาเนี่ยหุยเขียวแดงทั้งทีทำไมได้อันนี้วะเฮ้ยอ่ามาอีกสักหน่อยสมานอีกแล้วสมานนี่ไม่ดีไม่ชอบไม่เอาเอามาจูหลงอุ้ยสีแดงว่ะอุ้ยจูหลงคลิว่ะเพิ่มอัตราคลิ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เยี่ยมอ่ะก็ยังดีก็ยังดีนะแต่ถ้าดีหน่อยก็คือดับเป็นเพิ่ม damage นะเอาล่ะอันนี้เลือดอย่างนั้นเหรอ เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอเคยังดีใช้ได้อ่ะนี่ก็เดี๋ยวเราก็มาแวะกดเอ่อเศษโนวาหน่อยมาประกอบนะครับให้ครบเอ่อห้าสิบเศษเพื่อจะได้หอกเต็มๆมาหนึ่งอันอ้าวกดนี่ครับได้หอกเต็มๆเดี๋ยวต้องได้ใช้นะอ้าวล่ะมีเศษสมบัติด้วยเหรอกดใช้เลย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 กดใช้ให้หมดเพราะว่าเราก็ดองไว้เอาล่ะได้เวลาทะลวงฮองตงเป็นที่เรียบร้อยเลเวลแปดสิบห้าเออบวกเก้านะครับพลังโจมตีนะครับบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮองตงจะได้ตีแรงขึ้นเอาล่ะได้เวลาฝังฝังหยกไปเลยครับฝังหินครับนี่ดาบก็ฝังเอ้ยเดี๋ยวเออแวะเอ่ออัพตำรานิดหนึ่งอ้าวมาใส่เลยครับโอกาสคลีบวกอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ มาต่อมาก็ดาบเห็นไหมเพิ่ม damage พี วี พี ตัวสีแดงด้วยถือว่าเจ๋งนะโอเคเพิ่ม damage พี วี พี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะมาใส่โล่อันเนี้ยอันเนี้ยกากสมานเนี่ยอัตราถูกรักษาเนี่ยไม่อยากได้เลยแต่ว่าใส่ไปก่อนก็อย่างน้อยเพิ่มเอ่อพลังลบได้เอาล่ะมาเช็คของสักหน่อยมาลองของอุ๊ยพลังเราแซงกามาบุญตาไปแล้วโอ้โหมาไหนขอตีฉลองชัยหน่อยละกันเงยเอาล่ะครับตีนั่นแหละครับทีเดียวตายไปแล้วครับแล้วก็ต่อมานะครับโอ้โหหายไปแล้วเรียบร้อยสบายแล้วครับนี่ครับฮองตงเรานะครับทำงานแล้วครับเครื่องร้อนแล้วกามาบุญตะมาขอตีต่อเลยคอเคอย่างนั้นเหรอคอเคลขอตีหน่อยเขาเล่นจื่อสร้างเขาเล่นจื่อสร้างทีมสามซะด้วยมาครับฮองตงตีหายไปแล้วสองตัวนะครับเหลือแต่จื่อสร้างอยู่ตัวเดียวแต่ว่าตีมิดหนีเสียดายนะครับเดี๋ยวต้องหาอะไรที่มันบวกฮิตมาหน่อยนะจะได้ตีมิดน้อยๆนะตีมิดมันส่งผลได้เลยนะครับแต่ว่ามาฮองตงแล้วก็ตีซ้ำที่สองมาแล้วก็หายไปแล้วนะโอ้โหเอ้ยฮองตงที่มันสุดยอดจริงๆต่อมาคือเบบี้ไม เบบี้ไมของเรามีจื่อสร้างอีกแล้วมีเสี่ยวเกี้ยวอยู่ข้างหน้านะครับฮองตงต้องกำจัดตีเสี่ยวเกี้ยวไปก่อนแล้วก็ติดมิดอีกแล้วโอ้โหน่าเสียดายจริงๆแต่ว่ามายังอยู่ยังอยู่ตีไปก่อนเลยครับตีไปก่อนเลยเอาล่ะเอาล่ะเสี่ยวเกี้ยวมาต่อรอฮองตงตีอย่างเดียวเลยฮองตงตีอีกแล้วเสี่ยวเกี้ยวหายไปแล้วแล้วก็ไล่ตีนะครับนั่นแหละครับไหลหมดยกนะครับหมดทีมเลยครับหมด section เอาล่ะครับชนะแล้วมาต่อเลยฉางฟงฉางฟงอย่างนั้นเหรอ โอ้โหถงหยวนว่ะเพื่อนๆถงหยวนเป็นตัวเมตาที่โกงมากๆนะเราต้องมาเจอกับถงหยวนเลยเนี่ยโอ้โหทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้ โอ้โหเดี๋ยวเพื่อนๆดูเลยสรรพคุณของหงหยวนบอกเลยว่าโคตรโกงแต่ว่าเราต้องลองศึกษาดูหน่อย นี่ครับตีเสี่ยวเขี้ยวเขาตายไปแล้วแต่ธงหยวนเขาอยู่ข้างหน้าแล้วเขาก็ยังตีมาดูตีเราเนี่ยโอ้โหเนี่ยแบบอื้อหืออ่ะเนี่ยดูถงหยวนมันไม่ยอมตายดูเลือดจริงๆมันตายไปแล้วนะแต่ดูดิมันยังฮึดสู้ไม่ยอมตายนะแล้วต้องตีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆจนนั่นน่ะเห็นไหมต้องตั้งหลายทีอะกว่าจะตายมันโกงไหมล่ะมันโกงไหมอะโอ้โหแต่ว่าอ่ะยังชนะได้อยู่นะครับฮองตงเรายังยืนระยะเวลาได้นะครับฉางฟงผมจะจำไว้มาล่ะมาสู่โอโปคอสคนนี้นี่บอกเลยว่าของแน่นดูดูตัวหลักเป็นเปลี่ยนแปลงร่างแล้วผมบอกเลยคนนี้นี่ของแน่นมากนะครับก็น่าจะอาจจะเติมอยู่มั้งไม่รู้แหละแต่ว่าของแน่นของแน่น โอ้โหจะเอาอะไรไปสู้ไม่น่าสู้ได้จริงๆของแน่นนะครับรอให้เรามาตีแล้วก็โอ้โหฉับเดียวไปเลยอ้า